สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้แอดมาเช็คดูนะคะ เลขเด่นจากหลายอาจารย์ ที่คิดว่าจะเข้าในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ก็มีเลขเด่นที่แอดคิดว่าคงจะเข้าก็คือเลขติด 4 นะคะ เลขติด 4 แล้วก็ติด 1 ติด 4 ติด 1 หรือติด 5 ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเลขที่ชอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขติด 4 ติด 1 หรือติด 5 มีเลขอะไรบ้าง มาจากอาจารย์ไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยจ้า นี่คือเลขงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นี่คือเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ก็ติด 4 เหมือนกัน ที่แน่ๆ ก็คือเลข 41 นะคะ เลข 41 แล้วก็เลข 41 แล้วก็เลข 45 หรือ 54 นี่แหละ ที่มาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคอำนวยก็มา 54 45 ล่างนะคะ มา 41 นะคะ ชุดนี้ก็มา 41 นะคะ ก็คืออาจารย์หมูเซียนนะคะ ก็มา 41 โชคอำนวยมา 54 นะคะ พระเอกตัวจริงก็มา 41 อันนี้เป็นหนังสือขวัญใจคนจนนะคะ ก็มา 41 เช่นกันนะคะ เลขท้าย 2 ตัวมา 41 จับคู่ 3 ตัวก็แต่ว่าก็มา 41 เหมือนกันนะคะ มา 41 44 45 นะคะ อันนี้เป็นขวัญใจคนจนนะคะ ส่วนจับคู่เลขท้ายของขวัญใจคนจนก็มา 41 42 แล้วก็มา 46 นะคะ มาดูกระต่าย กระต่ายทอง ก็มา 41 เช่นกัน บนมา 5 ล่างมา 4 41 48 หรือ 4 อะไร ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ดูแล้วก็ผ่านผ่านนะคะ แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้แอดคิดว่า ยังคงติด 1 ติด 4 อยู่นะคะ เลขยังคงติด 1 ติด 4 อยู่นะคะ มาวิ่ง เลข 54 รับเงิน 4 รับทรัพย์มี 41 บนเต็มๆ 41 42 นะคะ โชคทวี ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท่านชอบไหมเอ่ย 41 42 44 46 48 49 หรือ 59 นะคะ เรามาดูเลขรวมหวยดัง อาจารย์เสือก็มา 54 นะคะ หวยปูก็มา 1441 ชอบนกตาทิพย์นะคะ นกตาทิพย์มา 24 34 44 94 อันนี้ก็คือเลขติด 4 นะ จากอาจารย์ ต่างๆนะคะ เลขติด 4 ไม่ว่าจะเป็นนกตาทิพย์ก็ยังติด 4 เหมือนเดิม อันนี้ก็เข้าบ่อยนะคะ ผีเสื้อแดง ผีเสื้อแดง อันนี้คือเลขจากรวมหวยดังที่มา 41 นะคะ ที่มา 41 อาจารย์ธนูเทพมา 42 กับ 49 ธนูเทพมา 42 กับ 49 แต่ว่าเลข เอ้ย นี่ เอ้ย เสาชิงช้ามา 1 เหมือนกัน หรือจะเป็น 14 แต่ว่าอันนี้มา 13 นะคะ ส่วนล่างมา 54 เลขที่ชอบส่วนมากก็จะเป็นเลข 5 4 แล้วก็ 1 5 4 แล้วก็ 1 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แอดก็กำลังจะไปหาซื้อเลข 541 อยู่ ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะ 541 ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านจงโชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านจงร่ำรวย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ แอดชอบเลข 41 ท่านชอบหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ชอบ ก็ผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี ถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านถูกลอตเตอรี่นะคะ ถูกทุกๆงวดนะคะ เฮงๆปังๆร่ำรวยมีความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์ ขอให้ท่านจงร่ำรวยมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ